ีค่ะสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับวันนี้มาติดตามผลการทํางานของคู่หูมัศจรรยร์กับการใช้ในนาข้าวเพื่อทําให้ข้าวนั้นจเจริญงอกงามลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตวันนี้มาอยู่ที่อําเภอตาคขีจังหวัดนครสวรรค์ที่แห่งนี้ครับเจ้าของไร่นาแห่งนี้เขามีที่อยู่ประมาณ18ไร่แล้ว18ไร่ดีเขาเคยใช้เคมีแล้วนะครับปรากฏว่า ได้มา1 4บ5เกวียนต่อ18ไร่ตอนนี้พอหลังจากเขาใช้คู่หูมหัศจรรย์แล้วเขาบอกว่าโอ้โหมันขึ้นมาตั้ง18เกวียนต่อ18ไร่มันเป็นอย่างไรกันนั้นและขนาดนี้เธอปลูกมารุ่นที่3แล้วนะครับเราก็รู้สึกว่าอยากจะมาติดตามผลการทำงานอย่างแท้จริงวันนี้มาพบกับเธอครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะโอ้โหมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับบอกเพื่อนๆด้วยครับตัวฉันทำนาอยู่ที่หมูเ่เจด ตำบลหนองหม่ออำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์จ้าชื่อนางทองกาวโพสอศรค่ะอโหโหโหบอกชื่อเสร็จเลยนะครับมีนางทองกาวด้วยคงสมรสเรียบร้อยแล้ว <c oughs> มีเงียบอีกน,นะครับขนาดบอกว่านางแล้ว <c oughs> เอาอย่างนี้ดีวกว่าครับเรามาเข้าเรื่องก่อนของไล่นาของเรานี้มีที่ส้งบมดกี่ไร่ครับ18ไร่จ้ะ18ไร่นี่เราทํา เขาเรียกว่านานาปังนาปังจ้ะแล้ววิธีการทํานาปังเนี่ยของเรานี่ทําแบบไหนครับทําตีเทือกหวานน้ําตมอาจารย์อ๋อเขาเรียกว่านาหวานน้ําตมใช่นะครับสิบแปดไร่ในตีเทือกแล้วก็ทําการหวานนะครับแต่สิ่งสําคัญผมกาลังจะมาถามว่าเมื่อเรามารู้จักคู่หูเนี่ยเมื่อการปลูกครั้งแรกนั่นเราทํายังไงกับการใช้คู่หูครับก็หลังจาก คุมเลนหวานแล้วเอาน้ําออกแล้วมันยังไงครับมันกี่<อ>วันถึงจะเริ่มใช้คู่หูข้าวเราได้ต้นมายังไม่ทันจะแตกใบเราก็เอามาผสมฉีดกับยาคุมค่าเลยเพื่อให้ลําต้นมันแข็งให้มันแตกใบไวพอเรามาใช้เข้าไปเราผสมกันตอนนั้นมันอ <นะ S 1> ายุ<อ>กี่วันตอนนั้นเจ็ดวัน เจ็ดวันจ้ะเราก็เอาคู่หูม่สัจจ์คู่มาใส่กระบวกกับน้ําไปก่อนแล้วเราถึงเอายาคุมฆ่าใส่ลงไปทีหลัง<อ>แล้วเราถึงเอาไปพ่นฉีดอัตราส่วนที่เราใช้ตอนนั้นที่มันเจ็ดวันน่ะ ใช้คู่หูจ้ะยังไงครับอัตราส่วนเขาอะสิบไร่ใช้2 0 0ซีซีแล้วก็อย่างผงผง15ช้อนมิบ้าช้อนแล้วก็ผสมน้ำเขย่าเขย่าผสมไขรตัวซาน200รซีซี200ซีซีแล้วผสมน้ำทั้งหมดกี่ลิตรครับ200ลิตรถ้าถังคนเดินนะนะถังคนเดินจ้ะ200ลิตรนี่ต่อ10ไร่จ้ะอันนี้คือสูตรเป็นอย่างนี้สูตรถ้าสิบไร่คือสูตรนี้จ้ะเราพ่นไปทั้งหมด กี่ครั้งครับพ่นยันเก็บเกี่ยวเลยก็ประมาณห้าถึงหกครั้งห้าถึงหกครั้งจ้ะแล้วก็เรามาผสมกะปุ๋ยหวานด้วยถ้าเราจะใช้แต่เครื่องพ่นจ้างโดนบินมันก็สิ้นเปลืองไปอีกเลยเราเอาใส่กะปุ๋ยให้าทางดินด้วยอ้าวลำต้นมันก็ได้แข็งแกร่งลากเขาเดินดีด้วยอจ้ะก็หมายความว่าเราใช้ นี่ใช้คู่หูแล้วเราก็ยังไปไปุ๋ยเมนะ็ดนั่นเป็นปุ๋ยเม็ดอะไรครับปุ๋ยเม C, <ะ>็ดอินรีจ้ะปุ๋ยเม C, <ะ>็ดอินรีจ้ะซึ่งเราก็ใช้ของอปุ๋ยเม็ดอินทรีย์ด้วย่รวมไปด้วยใช้อินทรีย์เราเอาคู่หูใส่ลงไปให้ไปให้มันบำรุงไปในอินทรีย์เลยมาใส่ลําต้นข้าวแล้วมันก็<อ>จเจริญเติบโตก็ถือ<ไ>ว่าเป็นข้าวอินทรีย<ๆ>์ที่เราทําอยู่นั้นเอาละรุ่นนั้นที่เราทำนะนะครับ ผมไม่ถามล่ะผมถามก่อนหน้านั้นตอนที่ใช้เคมีอะสิปดไร่เนี่ยใช้ทั้งหมดกี่ถุงกี่ยังไงกันโอ้ไร่หนึ่งสิบไร่สาสิบลูกสิบไร่สาสิบลูกใช่สิปดไร่ก็ทั้งหมดห้าสิบสีล่ลูกห้าิบสี่ลูกลูกละเท่าไหร่หอูลูกละ 1, กาาพันกว่าบาทพันกว่าบาทโอ้โหค่าปุ๋ยเข้าไปเกือบห้าหม่เนาะ ก็ใช่แต่พอค่าปุ๋ยค่ายาก็สองแสนกว่าสองแสนกว่าตอนตเมื่อครั้งตกสามแสนน่าจะอาจารย์เประมาณเกือบเกือบสามแสนพอมาเจอคู่หูเข้าวโหลดหายไปครึ่งต่อครึ่งเลยเหรออุ้ยประหยัดไปเยอะเอาแล้วตอนโรคข้าวโรคอะไรนี่มันมีอะไรบ้างโรคข้าวของเราเนี่ยโรคข้าวของเราแถวบ้านเรามันจะมีเพีย้ยไฟเพีย้ยกระโดด มันหลายอย่างมันหลายเพียวเยอะมากรพวกนี้เนี่ยมีปัญหาตอนที่เราใช้เคมีใช่เราก็ต้องใช้ยาฆ่าหายาฆ่าเหล่านี้ด้วยถูกไหมครับจ้าครับผมและตอนที่เรามาใช้คู่หูเนี่ยเราลดไอ้พวกนี้ลงไปไหมโอ้ไม่ต้องใช้จากที่ว่าเราเคยซื้อยาหวานนะ่ะพวก 3G, 6G, 4G อะไรมาหวานอะนะ<ำ>ไม่ต้องใช้ฉันก็ฉีดคู่หูไปเอาละครับเมื่อเธอบอกว่า ตอนใช้เคมีนํะหมดไปส0 0 0สนใช่ตอนที่พอมาใช้ไอ้ห้าครั้งเนี่ยถูกไหมคู่ผสมร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์บางส่วนเนี่ยนะครับผมแล้วก็ปรากฏว่ามันมียังไงในครั้งแรกที่เราพ่นไปเจวันน่ะถามผมถามหน่อยโอ้มันรู้สึกว่ามันใบมันตั้งมันเขียวใบตั้งครับมันพุ่งนะมันมันใบมันไม่แปะนะใบมันตั้งขึ้น ลำ,ลำลำต้นมันใบมันพุ่งขึ้นครับดีครับเราเราพ่นไปหลังจากนั้นอีกประมาณสักกี่วันถึงเรามาพ่นอีกทีพ่นอีกทีหนึ่งก็ประมาณ20สิวันก็2ี่สิวันนี้ไปไปห้าหกครั้งว่างั้นจ้านะครับจนเก็บเกี่ยวเลยจ้าเอาล่ะครับตรงนั้นไม่มียาฆ่าแมาลงเข้าไปด้วยนอกจากยาเพี้ยเมื่อกี้ที่ว่าถูกไหมครับใช่นอกนั้นก็แทบไม่ได้มีอะไรเลยไม่มีต้นเข้ามาต้านทานแข็งแรงดีนะครับ พอผลผลิตที่ได้แหะครับต,ตอนมันเป็นเม็ดเป็นดอกเป็นอะไรเงี้ยเล่าผมฟังหน่อยเถอะตอนผลผลิตมันก็ไม่ไม่เป็นเม็ดด่างเม็ดดำเม็ดจะนวนสวยแล้วเม็ดไม่ไม่มีว่า,มาแมลงมันจะมาต่อยด่างดำไม่มไีได้น้ำหนักจ้ะได้น้ำหนักสวยสวยมแมลงไม่มาต่อยมามทำให้ด่างให้ดำไม่ไม่เอาละนั่นคือเม็ดสีสวยจ้ะไอตอนเคมีนะสิไร่เนี่ย เราได้น้ำหนักข้าวกี่ตันกี่เควียนกันทีเดียวได้แค่บางทีก็ 12, 10, 15, 14นี่ก็บืนแทบตายสามแสนน่ะนะใช่โหจับแปลงน้นมาใส่แปลงนี่จับแปลงนี้มาใส่แปลงน้นต้องทำท,ทิ่ที่ให้ได้<อ>ต้องให้ได้คุ้มค่าปุ๋ยค่ายาก็หมายความว่าในอดีตนั้นนะครับ18ไร่นี่เธอบอกว่านะครับตอนใช้เคมีนะ่ะ นะครับก็ได้ประมาณ1 2บสองสิบสาใช่ครับใช่เกวียนหรือ14ตันนั่นแหละ,ะต่อ18ไร่หลังจากที่มาใช้คู่หูนะครับแล้วเราเป็นยังไงบ้างครับน้ำหนักของผลิตผลของเราโอ้ดีดีอาจารย์ดี<ม>าจาก<ๆ>ที่ว่าข้าวดีข้าวเด้งเยอะๆฉันเอาข้าวหกหนึ่งมาทำนะ ข้าวดีเต็มนาเลยฉันก็ยังได้ที่ว่าเอาคู่หูมาครั้งแรกมาทำอะได้ไปสิบห้าเกวียนข้าวดีดีนแน่นยิ่งกว่านี้อีกเนี่ยเๆข้าวละมานเราเนี่ยนะ<อ>นั่นอันนี้ข้าวเราสชพันุ์อะไรเนี่ยอันนี้หอมประทุมจะ้ะหอมประทุมนะ,ะโอ้นี่คือข้าวหอมประทุมที่เราใช้แล้วมันได้มากี่เกวียนละตอนที่เราใช้คู่หูมิเศษจันเนี่ยเราเพิ่งจะมาทําหอมประทุมคราวนี้อ๋อก่อนหน้านั้นเป็นข้าวพันธุอะไรเป็นข้าวแปดห้า ที่ว่าใช้คู่หูมาอ๋อจ้ะตอนที่ทํา85นั้นตอนเคมีก็ทํา85ใช่ไหมตอนก่อนที่ยังไม่ได้ใช้คู่หูนั้นทําพวก 5, 7อ oh, ๋อห้าเจ็้าแล้วพอมาตรงน,นี้เป็น85 85ใช้คู่หูเนี่ยใช้ค,คู่หูกับข้าวข้าวัน์เนี้ยนะครับแล้วเราได้ขี่เกวียนครับได้ไล่เรละาเกวียนไล่เรละาเกวียนรู้สึกว่า85ก็ ห้าเจ็ดจะแปดห้าจะดีกว่าแล้วใช้แต่คู่หูรู้สึกว่ามันจะถูกโลกกันด้วยดูแล้วสังเกตด,ดูก็แปลว่าข้าวพันแปดห้านี่ถูกไหมครับก็ขอแปดห้าใช่ไหมก็ขอแปดห้าก็ขอแปดห้าเนี่ยถูกใจถูกกระจริตเรามากเลยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะจะสังเกตด,ดูแล้วมันลดต้นทุนไปเยอะมากเราได้ตั้งเยอะเยอะเยอะเลยอาจารย์จากที่ว่าค่าปุ๋ยค่ายาเราเนี่ยคราวหนึ่งเนี่ยตอนนี้นะ่ะคราวหนึ่งก็อยู่ประมาณ แปดเก้าหมื่นทำเจ็ดสิบแปดสิบไร่อย่างเก่งก็ถ้าทำหมดเลยแปดสิบกว่าไร่ก็อยู่ประมาณแสนนิดๆบางทีไม่ถึงอะเราเฉพาะตรงนี้เนี่ยเราใช้ไปเท่าไหร่เฉพาะแปลงนี้เลยก็ไม่เท่าไหร่อะ่ะทั้งปุ๋ยทั้งยามันก็อยู่ไม่เกินไม่ถึงห้าหมื่นอะอ๋อเหรอไม่ถึงไม่ถึงเมื่อก่อนนี้เราใช้เท่าไหร่เฉพาะแปลงนี้โอโ เฉพาะแปลงเดียวนี่ก็ล่อไปไม่รู้เท่าไหร่เลยไม่อยากจะบอกแล้วไม่อยากจะบอกไปว่าตั้งสองแสนสามแสนสามแสนทำเป็นค่าปุ๋ยค่ายามหมดก็แปลว่าลดลงมาเหลือประมาณห้าหมื่นจ้าถูกไหมครับลดต้นทุนไปเยอะทั้งการค่าจัดกองจัดการปุ๋ยอะไรเร่ใช่ซึ่งมันก็รวมรวมกันอยู่จะเราแยกกันไม่ออกจ้ามันรวมกันหลายแปลงแต่ปุ๋ยจริงๆเนี่ยจากปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยคู่หูเนี่ยมันลดกันขนาดไหนบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม จะเคยใช้ห้าสิบสี่ลูกอะมันลดไปประมาณเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอาจารย์ <Yeah. S 2> จ้าลดไปเยอะเยอะมากโอ้โห oh. นี่ก็แค่เธอเปลี่ยนจากนะครับเคมีมาใช้คู่หูมหัจจันทร์แล้ว <Yeah. S 1> เธอก็บอกมันมาหาศาัศจรรย์มากเลยจะเคยได้สิบสี่สิบห้าเกวียนนะครับต่อไร่แล้วเธอก็บอกว่าเขาเนี้ยได้ไล่เราเกวียนเลยคือ18ไร่ก็ได้18เกวียนเป็นที่อาศาัศจรรย์ หลังจากนั้นเรามาทําที่คู่หูวิเศษจรทร์รุ่น2ถูกไหมครับจ้ะรุ่นที่2นั้นคงใช้ข้าวสายพันธุ์กอขอ85เหมือนเดิมกอขอ85ทำเหมือนเดิมไหมครับก็ทําเหมือนเดิมจ้ะตอนนั้นเราทําเหมือนเดิมทุกอย่างเลยจ้ะสูตรทุกอย่างเหมือนเดิมกับเหมือนเดิมกับคู่หูครั้งแรกจ้ะแล้วผลผลิตมันเป็นยังไงครับมันก็ดีเหมือนเดิมมันโดนฝนเมื่อเดือนพฤศจิกาอะ ลมฝนมากําลังจะเกี่ยวนัดรถยีบสองว่าข้าวมันเขียวรออีกหน่อยนัดยี่ห้าพายุมายี่บสามยีบสี่ตูบน้ํำออกแล้วก็เกี่ยว,าวขาดอยู่หน่อยหนึ่งได้สิบแปดเกวียนขาดไปกี่ถังอ่ะขาดไปเ<อ>จ็ดสิบถังอ๋อจ้ะคือไอ้อันเก่าอ่ะได้สิบแปดเกวียนใช้ก็หู แต่ครั้งนี้ดันมาเจอสภาพภูมิอากาศจาที่แปรปวนมีฝนฟ้าก็เลยขาดไปเจกว่าถังถ้าคิดว่าถ้ามันไม่มีฝนไม่มีภูมิอากาศอื่นเนี่ย<อ>เราใช้วิธีแบบเดิมนี่มันจะได้เยอะไหมได้ได้แน่นอนยังไงก็ได้อาจารย์อย่างน้อยกีย่ถังอ่ะที่เราเห็นตอนที่เปินเกวียนอะไรเป็นเกวียนฉันกะไม่ขาดเกวียนกว่าอยู่แล้วทีนี้มันลม้มลงไปแล้วรถมันก็เหยียบใช่ไหมมันก็เป็นน้ําเป็นโคลนน้มันก็ลมมันก็เกี่ยวไม่ได้ เกี่ยวไม่ได้เพราะมันล้มติดดินไปแล้วใช่ไอ้ไหนที่ควักได้ก็ควักควักไม่ได้ก็เหยียบไปเลยอเราก็ว่าเขาไม่ได้ก็แปลว่าเราคาดการว่าไอตอนที่เราใช้คู่หูครั้งที่สองเนี่ยน่าจะได้ประมาณกับ20เกวียนว่างั้นมาได้มันน่าจะคาดกันเนโอ้โหลวงโยเลยลวงห้อยยิ่งพูดยิ่งพลั้งพลูครับเพราะว่าทําให้เธอนั้นรู้จริงว่าทําแล้วดีขนาดนี้ผมยืนอยู่ที่นี่ข้าวนี่ยังเป็นกอขอ85้าเหมือนเดิม ปะหอมปะทุมรอบนี้ทําหอมปะทุมรอบนี้ทําหอมปะทุมครับเปลี่ยนแปลงจากสองรอบเดิมนะครับคราวนี้ทําหอมปะทุมเนี่ยหอมปะทุมนี่มีอะไรพิเศษเราก็ยังไม่รู้ค่ะเพราะว่าเราเพิ่งจะมาทําครั้งแรกเพิ่งจะทําอันนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงทดลองใหม่ใช่กอขอแปดห้านะเข้าใจมาแล้วเข้าใจแล้วรู้แล้วว่าแปดห้าถูกใจกับโคโหูใช่แต่ว่าหอมปะทุมเนี่ยขนาดนี้เขาอายุกี่วันกี่เดือนครับ จะสิ้นเดือนเนี่ยได้สามเดือนจ้ะสิ้นเดือนในีสามเดือนนะใช่ตอนนี้การหอมประทุมเราใช้คู่หูยังไงเข้าไปในการดูแลครับก็ใช้เหมือนเดิมสิบไร่ก็สองร้อยที่สองร้อยซีซีเหมือนเดิมชุดเดิมเเหมือนเดิมเลย,เลยแล้วตอนนี้พ่นมากี่ครั้งแล้วหกสามเดือนเนี่ยสามครั้งแล้วเนี่ยสามครั้งแล้วพ่นไปเมื่อสองอาทิตย์เนี่ยเนี่ยที่เขียวเนี่ยอะไรแตกต่างอีกเหมือนกันในข้าวพันธุ์นี้ก็เขามาโดนหนาวช่วงหนาวเดือนมกรา หนาวเยอะแล้วก็มาต้นต้นกุมภานะของฉันก็ไม่มาเหลืองเอ,อเนะฉันก็อยู่แบบนี้เนี่ยเนี่ยแปลว่าคนอื่นเขาเหลืองกันใช่เราไม่เหลืองไม่เหลืองอก็อยู่ทรงตัวแบบนี้เนี่ยอยู่แบบนี้เน,นี่ย<อ>มีน้ำหรือไม่มีน้ำฉันก็อยู่ของฉันแบบนี้เนี่ยเนี่ยครับเอาก็หมายความว่าของคนอื่นเขาเข้าพัานเดียวกับเรา พัน<ต>เดียวแต่เขาเหลืองเหลืองมันเหลืองแบบมันได้อากาศหนาวอาจารย์ก็แปลว่าพอไอ้คู่หูเนี่ยถ้าตามความเข้าใจของพี่กาวเนี่ยนะครับมองว่ายังไงครับมันถึงยังเขียวอยู่โดยที่คนอื่นเขาเหลืองฉันก็มั่นใจว่าเออมันมีธาตุพวกธาตุอะไรต่อมีอะไรใช่ไหมล่ะ<อ>มันอยู่ในนี้มันมีธาตุของเขาพอเพียงถึงไม่เหลืองโอ้นีก็ถือว่าเป็นเรื่อง พิเศษมหในฐานะเราเป็นมืออาชีพด้านการทำนาในทำนานมากี่ปีถามจริงพี่กาวโอมาอยู่ตาคี44ปีก็ทำนามาตลอด44ปี44ของการพิสูจน์ว่าทำนานเข้ามาโดยตลอดจ้ะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากว่าถ้าธาตุอาหารมาเต็มต่อให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงหรือหนาวไปซึ่งหนาวเนี่ยเขาจะไม่กินปุ๋ยเมือนเถอ มันไม่กินอ่ะมันเหลืองแล้วมันได้ลมโยกอาจารย์อ๋อมีลมโยกอีกเนาะมีลมมันลมพัดแล้วมันก็ใบข้าวมันก็จะเหลืองเหมือนเขาไม่รับอาหารแล้วอ่ะโอ้นี่มันรวมหลายอย่างเหมือนกันใช่ใช่ทำยากครับชาวนาก็ต่อสู้กับสภาพภูมิอากาศแต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือว่าคู่หูเข้าไปตามที่พี่กล่าวว่าถูกไหมครับจสำคัญครับ ผมอยากให้พี่ทองเกลาได้บอกเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กลางทีกําลังลังเลลังใจอยู่ oh. แต่ว่าผมจะไวใจสู้อย่างเรา,<ะ>อาบอกเขาทีเถอะครับครับอย่าไปลังเลเลยจ้ามีโอกาสและใช้เลยคู่หูเนี่ยแน่นอนเพราะว่าฉันก็ทํานามาเป็นคนชาวตาคีมา44ปีใช้มานักซะนักมันก็แก้ไม่ตก เพราะว่ามาเจอคู่หูแล้วมันลดต้นทุนไปครึ่งต่อครึ่งเลยตอนเนี้ยจากที่ว่าเราเคยใช้ปุ๋ยใช้ยาไปมากมากอะ่ะเรามาใช้ตัวนี้แล้วฉีดแล้วลําต้นมันเขียวมันแข็งแกร่งเราไม่ล้มด้วยโดนลมพายุไปก็ล้มนิดหน่อยก็แข็งยอมรับว่าลวงดีเม็ดใสเม็ดเต่งดีจ้ะโอ้โหท่านทูลูกครับ ข้อสรุปของผมนั้นก็คือตามนั้นเลยนะครับผมเพราะสิ่งที่ทุกท่านได้ยินนั้นคือเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้คู่พระจันทร์ครับคงทําหน้าที่นี้ต่อไปก่อนอื่นนะผมขอขอบคุณพี่กาวไปอย่างสูงครับที่มา